สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนการติดตามนะคะ ก็คืออย่างแรกแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะติดตามพี่ พี่ชายของเรานะคะ ก็กดไปที่ตรงหน้าโปรไฟล์เลยนะคะ แล้วก็กดไปตรงโปรไฟล์ แล้วก็กดตรงจุดสามจุดนะคะ
เขาปิดอยู่กี่วันนะ
ตรงนี้นะคะ
แค่นั้นหกหกเจ็ดวันนี่แหละ
ใครที่ใช้ iPad ก็กดตามได้เลยนะคะ ใครที่ใช้มือถือก็ไปดูพวกคลิปอื่นๆได้เลยนะคะ กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีรูปจะมีคำว่าติดตามอยู่นะคะ
ชาวบ้านก็เข้าออกไม่ได้
อืม
ตรงนี้ค่ะ
ต้องกั้นรั้ว
ก็กดไปเลยแล้วทีนี้เราก็จะแล้วทีเนี้ยเรามันก็จะ มีเราที่ติดตามอยู่นะคะ วันนี้ก็ขอส่วนตัวลาไปด้วยนะคะ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิป Roblox แล้วก็ Zepeto นะคะ บ๊ายบาย